มาตรการติดตั้งระบบประมวลผลการขับขี่ เป็นการใช้ระบบ GPS ติดตามตัวรถ และอุปกรณ์พ่วงอื่น ๆ เช่น กล้องดูพฤติกรรมการขับขี่ และเซ็นเซอร์วัดน้ำมัน แล้วส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม เพื่อประมวลผล วิเคราะห์ สรุปผล และวางแผนการจัดการการขนส่งในอนาคตต่อไป มาตรการนี้ควรดำเนินการร่วมกับการอบรมการขับขี่เพื่อความปลอดภัยและประหยัดพลังงาน
บริษัทเนี่ยทำการขนส่งมาประมาณ 32 ปี ซึ่งเราก็มีต้นทุนที่เป็นพลังงานเนี่ยจำนวนสูงที่สุดของค่าใช้จ่าย ก็ประมาณสัก 30% ของค่าขนส่งในแต่ละเที่ยว ซึ่งบริษัทก็ได้คำแนะนำหรือการเข้าในโครงการนี้ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถประหยัด ได้อย่างน้อย 10% ของที่เคยใช้ บริษัทจะใช้น้ำมันเดือนละตกประมาณสัก 600,000 ลิตร อีกส่วนหนึ่งที่บริษัททำเพิ่มเพื่อจะประหยัดของเราเองก็คือใช้ระบบ TMS มา merge กับระบบน้ำมัน ซึ่งบริษัทได้มีการเปิดปั๊มน้ำมันของเราเองที่วังน้อย เราก็สามารถประหยัดจากที่เราจะไปเติมหน้าปั๊มได้ถึง 4%บริษัท VCARGO เนี่ยเป็นบริษัทบริการเรื่องขนส่ง ซึ่งบุคลากรถือว่าเป็นทรัพยากร ที่สำคัญที่สุด การที่เขาทำงานส่งของได้ on time ไหมดูแลรักษารถดีไหม แล้วเรื่องประหยัดพลังงานต่างๆเนี่ยเติมไป 100 ลิตร ถ้าขับรถดีๆ ตามพฤติกรรมเนี่ย มันจะลดได้ประมาณสัก 10%ซึ่งตัวนี้เราก็จะมีการให้รางวัลเขา เราก็ยังต้องพัฒนาเรื่องระบบเทคโนโลยี เรามีแพลตฟอร์มของเราในการทำงาน ผมเรียกว่าระบบ TMS โดยใช้แอปพลิเคชัน ระบบก็จะจัดโดยอัตโนมัติ เขาเรียกระบบ VRP มีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการส่งของ ในหนึ่งเที่ยวเนี่ยหลาย ๆ จุด ตัวนี้ก็จะทำให้ทางบริษัทเนี่ย ลดต้นทุนให้กับลูกค้าได้
ในอนาคตเนี่ยทางบริษัทเนี่ยได้วางแผนเอาไว้ว่าเราเนี่ยจะใช้ระบบที่มีชื่อว่า Smart Driver ค่ะ เราจะใช้ตัว AI นะคะหรือ Artificial Intelligence เนี่ยในการที่จะมอนิเตอร์ พนักงานขับรถเนี่ยขณะปฏิบัติงานค่ะ โดยเราจะมีกล้อง CCTV ในรถ เพื่อคอยมอนิเตอร์พนักงานว่าอยู่ในสภาวะตื่นตัวในการขับรถหรือไม่ ผู้ที่ควบคุมเนี่ยก็จะคอยเช็ค แล้วก็จะคอยสื่อสารกับพนักงานขับรถว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำให้เขาเนี่ยมีการขับขี่เนี่ยอย่างปลอดภัย แล้วก็ควบคุมความเร็ว ลดการสูญเสียต่างๆ ตัวนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดพลังงานทางอ้อมได้ด้วย ยกตัวอย่างการใช้ Engine Brake นะคะ ถ้าพนักงานเนี่ยปฏิบัติได้ก็จะสามารถลดการใช้น้ำมันได้ถึง 20%เลยค่ะ
สรุปผลการดำเนินงานมาตรการติดตั้งระบบประมวลผลการขับขี่ ผลประหยัดที่เกิดขึ้นในโครงการ ช่วยประหยัดน้ำมันได้ 7-15% มีการติดตั้งระบบประมวลผลการขับขี่ในรถ 4 คัน คิดเป็นผลประหยัด 18.6 พันลิตร และมีระยะคืนทุนเฉลี่ย 0.06 ปี